ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศการบูรณาการ สามร้อยหกสิบ องศา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนาสู่คุณภาพที่ห้องเรียนอย่างยั่งยืน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านโคกละกา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หมู่ สิบสอง ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนางเตือนใจเติมทรัพย์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกละกา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน เครื่องมือนิเทศบูรณาการ สามร้อยหกสิบ องศา เข้าใจเข้าถึงพัฒนาสู่คุณภาพที่ห้องเรียนอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านโคกละกาได้จัดเตรียมความพร้อมในการประเมินดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาและการใช้หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโคกละกาได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ฉบับปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระภูมิศาสตร์ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ให้เป็นไปตามคำสั่งที่สพฐ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบ และมีและปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตรในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยได้เพิ่มสาระวิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เพิ่ม ยี่สิบ ชั่วโมง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เพิ่ม สี่สิบ ชั่วโมง ส่วนในระดับอนุบาล โรงเรียนบ้านโคกละกาได้มีการบูรณาการกิจกรรมตามโครงการบ้านวิทย์น้อย เข้าในหลักสูตรปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานด้านการสังเกต การคิดวิเคราะห์ การค้นหาคำตอบผ่านกระบวนการทดลองที่เน้นลงมือปฏิบัติจริงแก่เด็ก คุณครูผู้สอนระดับปฐมวัยได้จัดประสบการณ์ตามแผนจัดการเรียนรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิทยาศาสตร์ในอนาคตต่อไป การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย จากการที่คุณครูได้ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาสาเหตุ เพื่อเป็นข้อมูลของนักเรียนที่มีปัญหาทางด้านการอ่าน การเขียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สรุปได้ว่ามีนักเรียนที่ยังอ่านไม่ได้ เขียนไม่คล่องจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน จากนักเรียนจำนวน เก้าสิบเจ็ด คน คุณครูได้ร่วมกันวางแผนจัดทำโครงการพัฒนานักเรียนกลุ่มนี้ โดยการใช้แบบฝึกทักษะสะกดคำ แบบฝึกทักษะอ่านคำอ่านพื้นฐานในแต่ละระดับชั้นมาฝึกในชั่วโมงซ่อมเสริมเป็นรายบุคคล และยังได้มีการวัดประเมินผลที่สอดคล้องกับการพัฒนาของนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงผู้บริหารโรงเรียนมีการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานการพัฒนานักเรียนกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในกลุ่มเป้าหมายต่อไป
สาม การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้มีการวิเคราะห์เจาะลึกผู้เรียนตามรายบุคคล
การประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกระกาได้ประกาศใช้และกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านปฐมวัยได้กำหนดค่าเป้าหมายดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านคุณภาพของเด็กได้กำหนดค่าเป้าหมายดีเลิศ มาตรฐานที่สอง ขบวนการบริหารและจัดการกำหนดค่าเป้าหมายดีเลิศ มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ได้กำหนดค่าเป้าหมายดีเลิศ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดค่าเป้าหมายดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ได้กำหนดค่าเป้าหมายดีเลิศ มาตรฐานที่สอง ขบวนการบริหารการจัดการ ได้กำหนดค่าเป้าหมายดีเลิศ มาตรฐานที่สาม ขบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้กำหนดค่าเป้าหมายดีเลิศ โรงเรียนมีการประเมินผลและตรวจสอบ คุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นกรอบและแนวทางในการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาหรือ เอส เอ อาร์ เพื่อรายงานต่อเขตพื้นที่การศึกษาต่อไป การจัดการเรียนการสอน Active Learning ครูจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนเป็นรายบุคคล และเอกสารประจำชั้นเรียนครบถ้วนเป็นปัจจุบัน คุณครูมีการรวมกลุ่มการทำ พี แอล ซี เพื่อหาแนวทางพัฒนาแก้ปัญหา และมีการบันทึก พี แอล ซี ที่ชัดเจน มีการเตรียมการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ นำข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ คุณครูหาสื่อ จัดทำสื่อ ใช้เทคโนโลยี เอกสารเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียน ครูใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนรู้จักคิด วิเคราะห์วิจารณ์ เพื่อสร้างองค์ความรู้ของตนเอง กิจกรรมเหมาะสมเป็นไปตามวัตถุประสงค์ คุณครูได้เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้ฝึกทักษะปฏิบัติ การใช้สื่อ เครื่องมือวัดและประเมินผล สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ประเมินผลอย่างหลากหลาย และครบถ้วน สาม ด้านคือ เค พี เอ มีการสรุปองค์ความรู้และนำเสนอผลงาน นักเรียนนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้และต่อยอดเป็นนวัตกรรม คุณครูมีวิจัยในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสู่ห้องเรียน โรงเรียนบ้านโคกระกาได้มีการปรับปรุงโครงสร้างเวลาเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ให้เป็น สองร้อย ชั่วโมงต่อปี หรือ ห้า วันต่อสัปดาห์ ครูมีแผนจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งจัดให้ และได้นำมาบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น การทักทาย การขออนุญาตเข้าออกนอกห้อง การปฏิบัติตามคำสั่งง่ายๆ เพื่อเป็นพื้นฐานในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตต่อไป การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโคกระกาได้ดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษาเพื่อตอบสนองต่อจุดเน้นที่ต้องการพัฒนา ได้กำหนดกิจกรรมเสริมเพื่อให้การนิเทศภายในโรงเรียนบรรลุเป้าหมาย จึงได้กำหนดกิจกรรม สาม กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การประชุมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ให้ครูสามารถทำการสอนได้ทันทีในวันเปิดภาคเรียน สอง การเยี่ยมชั้นเรียน เพื่อสำรวจปัญหาและความต้องการของครู สาม การสังเกตการสอน เพื่อนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกตการสอนมาปรับปรุงกระบวนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นไป การนำผลการประเมินมาสรุปผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อใช้ในการปรับปรุงกระบวนการเรียนการสอน และกับปรับปรุงกระบวนการพัฒนางานต่อไป นโยบายจุดเน้นสำนักงานการประถมศึกษา โรงเรียนได้นำพระบรมราโชบายในรัชกาลที่ สิบ ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เช่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงปลา เลี้ยงหอยเชอรี่ โรงเรียนบ้านโคกระกาได้เข้าร่วมการประเมินโครงงานคุณธรรมปณิธานความดี ทำความดีเริ่มดี เริ่มได้ที่ใจเรา ได้รับรางวัลหนึ่งในสิบของโรงเรียน สำนักงานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้โรงเรียนยังได้ฝึกการพัฒนาอาชีพเพื่อส่งต่อให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาประกอบอาชีพต่อไป จากการประเมินผลการอ่านออกเขียนได้คิดเลขได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวน ยี่สิบสาม คน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองจำนวน สิบหก คน มีนักเรียนที่ต้องการพัฒนาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน คุณครูในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สองได้ร่วมกันวางแผนในการพัฒนานักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ โดยใช้รูปแบบการฝึกอ่านของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โดยการนำแบบฝึกอ่าน แบบฝึกเขียนมาพัฒนาคุณภาพของนักเรียนชั้นป หนึ่ง ป สอง ให้อ่านออกเขียนได้คิดเลขได้ และให้อ่านคล่องเขียนคล่องคิดเลขเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า ขึ้นไปตามที่กำหนดไว้
เฮ้ย อันนี้ก็สวย เรารู้แล้วว่าจะทำยังไง งั้นเราเข้าไปทำกันเถอะ พี่สาวจะไม่ไปเหรอ เดี๋ยวเราตามไป รีบมานะ โอเคของเพื่อน
ไปมองเพื่อนมันไม่ดีนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่มีใครเห็นหรอก
ถึงจะไม่มีใครเห็นก็อย่าทำอย่างนี้ล่ะ ถ้าเธอควรลบออกนะ ถ้าลบเสร็จแล้วเราไปทำงานในห้องกันเถอะ